せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่60เสิ่นหยวนก้มตัวน้อยๆลง คว้าใบชาในกระจาดมาดูกำหนึ่ง ใบชายังอุ่นอยู่ สามารถได้กลิ่นหอมของใบชาบางๆ และกลิ่นหอมของไม้สนอยู่รำไร คราวก่อนข้าให้คนมาบอกให้พวกท่านสืบดู ว่าตอนนั้นเซียอีเหนียงขายชุ่ยเวยกับหงเวยรวมถึงอี้หมิงกับอี้จันสาวใช้ในเรือนท่านแม่ข้าไปที่ใด เป็นอย่างไร มีข่าวคราวอะไรหรือไม่ นับตั้งแต่กลับมาแล้วได้ยินสีมามาพูดถึงจุดน่าสงสัยในเรื่องที่มารดาอาการป่วยกำเริบในตอนนั้น รวมถึงหลังมารดาสิ้นใจ เสียอีเหนียงได้กำจัดสาวใช้ในเรือนมารดาไปทันที เซินหยวนก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้มาตลอด เพียงแต่เวลานั้นเซินหยวนเพิ่งกลับมา ไม่มีคนให้ไหว้วานได้ จึงไม่ได้เคลื่อนไหวนัก ต่อมาพอเซินหยวนยึดที่ดินและร้านค้าของมารดากลับมาไว้ในมือได้แล้ว อีกทั้งยังได้กุมอำนาจดูแลงานในเรือนส่วนใน นางก็ให้คนบอกผู้ดูแลเฉินหวีชิงและหลงจูหานให้พวกเขาส่งคนที่ไว้ใจได้ออกไปตระเวนหาตัวบรรดาสาวใช้ในเรือนมารดาที่ถูกเสียอีเหนียงกำจัดไปในตอนแรก ขอเพียงหาตัวพวกนางกลับมาได้ แม้จะเพียงคนสองคนก็ยังสามารถถามเอาความมาได้บ้างอยู่ดี เหอเซียงได้ยินคำถามก็พลันแสดงสีหน้าละอายใจออกมา เรียนคุณหนู นับแต่ท่านให้คนมาบอกเรื่องนี้กับบ่าวและสามีบ่าว สามีบ่าวก็ส่งคนออกไปค้นหาสาวใช้เหล่านั้นทันที แต่ท่านเองก็ทราบ หนึ่งคือจะอย่างไรก็ผ่านมาเป็นปีแล้ว สองคือตอนนั้นเซียอีเหนียงสั่งพวกค้าทาสเหล่านั้นเป็นพิเศษว่าให้ขายพวกนางไปไกลๆ ยามนี้จึงหาตัวได้ยากจริงๆ จนตอนนี้ก็ยังหาไม่พบแม้แต่คนเดียว บ่าวผิดต่อคำไหว้วานของคุณหนูจริงๆเจ้าค่ะ เซินหยวนย่อมรู้ว่าหาตัวสาวใช้พวกนั้นได้ยาก นางจึงไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่กำชับว่า คนอื่นนั้นช่างเถอะ แต่คนที่ชื่ออี้หมิงผู้นั้น ให้ส่งคนไปหาเพิ่ม จะต้องหาตัวมาให้ได้ เหอเซียงรีบตอบรับ อีกเดี๋ยวบ่าวจะกลับไปบอกสามีเจ้าค่ะ เซินหยวนพยักหน้า โรยใบชาในมือกลับลงในกระจาด มองได้อีกครู่หนึ่ง เซินหยวนก็ทำท่าจะพาไฉเวยและชิงเหอกลับไปพักผ่อน เหอเซียงถือโคมเดินนำพวกนางไปส่งกลับห้อง ครั้นเซินหยวนนายบ่าวเปิดประตูห้องออก ก็มองเห็นดวงจันทร์ดวงใหญ่บนท้องฟ้าด้านนอก ทั้งยังมีเสียงแมลงร้องดังมาจากกลางพงกล้าในนาข้างทางเป็นระยะ ชิงเหอเห็นภาพเช่นนี้ ก็รู้สึกชอบใจยิ่ง จึงหันหน้ามาพูดยิ้มยิ้มกับเซินหยวน คุณหนู หน้าบ้านบ่าวก็มีนาผืนใหญ่เช่นนี้ ต้องรอถึงกลางคืนในฤดูร้อนถึงจะสนุกเจ้าค่ะ อากาศร้อน พอพระอาทิตย์ตกดิน พวกเราก็สาดน้ำบนพื้นในลานเรือน ยกแคร่ไม้ไผ่ไปวางไว้ในนั้น พอกินอาหารเย็นเสร็จ ถือพัดใบลานไปนอนบนแคร่ ก็จะมองเห็นดาวบนฟ้าเปล่งประกายระยิบระยับ ยังมีหิ่งห้อยบินไปบินมา รวมถึงมีกบและแมลงร้องเช่นนี้ด้วย อีกทั้งยังแปลกนัก เวลาที่พวกมันร้องจะร้องพร้อมกัน เวลาหยุดก็จะหยุดพร้อมกัน เหมือนว่านัดกันไว้ก่อนแล้วก็มิปาน ไฉเวยได้ยินแล้วก็ยิ้มแย้ม เจ้ามีนิสัยเช่นนี้ ยังอุตส่าห์นอนนิ่งๆอยู่บนแคร่ฟังพวกมันร้อง ไม่ได้คิดหาทางลงไปจับกบขึ้นมาอีก ข้าไม่เชื่อหรอก ยายต้องลงนาไปจับพวกมันด้วยเล่า พี่ไฉเวยข้าจะบอกวิธีดีๆให้ฟัง พูดถึงตรงนี้ ชิงเหอก็ยิ่งคึกคัก ดวงตาคล้ายมีแสงสว่างวาบขึ้นมาอย่างไรอย่างนั้น ท่านแค่จุดโคมแล้วถือไปยืนบนคันนา ส่องโคมลงน้ำ กบพวกนั้นมองเห็นแสงโคมก็จะนิ่งงันไป มีคนจะจับพวกมันอยู่แล้ว ก็ยังไม่รู้จักขยับ บางครั้งข้าใช้วิธีนี้ แล้วเรียกสหายมาจับพวกมันด้วยกัน เพื่อนำกลับมาย่างกิน หอมอร่อยนัก ไฉเวยเผยสีหน้ารังเกียจ กบเจ้าก็ยังกินหรือ เจ้านี่ช่าง คืนนี้เจ้าไปนอนกับเต้าเขาเลย ไม่ต้องมานอนเตียงเดียวกับข้า ชิงเหอกลับจงใจกระแสะเข้าหาไฉเวย พร้อมกับยิ้มเพลทำเอาไฉเวยผวาถอยหลบไปด้านข้าง เซินหยวนมองดูพวกนางสองคนเล่นกันอยู่ข้างๆ ด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม รู้สึกว่าในใจสงบอย่างที่สุด แต่จู่ๆรอยยิ้มบนใบหน้าของนางก็ค่อยๆแข็งค้างทางด้านหน้าก็คือเรือนที่ตั้งอยู่ในที่ดิน หรือก็คือสถานที่ค้างแรมของนางกับเซินเซียง บ้านของเหอเซียงกับผู้ดูแลเฉินอยู่ห่างจากที่นี่ไม่ไกล แต่บริเวณหน้าประตูบ้านผู้ดูแลเฉิน เซินหยวนมองเห็นเขากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ไผ่ตัวเล็กกับคนอีกผู้หนึ่ง ระหว่างคนทั้งสองมีโต๊ะสี่เหลี่ยมตัวเล็กกั้นกลางกำลังดื่มสุราพลางสนทนากัน วันนี้แสงจันทร์สว่างส่องให้ทั่วทุกหนแห่งสว่างไสวราวกับเวลากลางวัน แม้คนผู้นั้นจะนั่งหันหลังให้เซินหยวน แต่ไม่รู้เหตุใดเซินหยวนมองเห็นเงาหลังอันผึ่งผายนั้นแล้ว นางก็รู้สึกได้โดยจิตใต้สำนึกว่าคนผู้นี้น่าจะเป็นหลี่ซิวเหยา ในใจเซินหยวนกำลังคิดว่านี่ช่างพิลึกโดยแท้ ไฉนมองเห็นใครก็เหมือนหลี่ซิวเหยาไปหมด หลี่ซิวเหยาจะมานั่งดื่มสุราสนทนากับผู้ดูแลเฉินได้อย่างไร อีกทั้งดูท่าพวกเขายังคุ้นเคยกันมากด้วย จะต้องเป็นเพราะวันนี้นางได้พบหลี่ซิวเหยาในสวนมอนถึงได้คิดมากจนเห็นใครก็นึกว่าเป็นหลี่ซิวเหยาไปหมดเป็นแน่แท้ เวลานี้ผู้ดูแลเฉินมองเห็นเซินหยวนแต่ไกลจึงรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ไม้ไผ่คนที่นั่งตรงข้ามเขาก็ลุกขึ้นแล้วหันหน้ามามองตามเช่นกัน แสงจันทร์กระจ่างส่องให้เห็นคนผู้นั้นซึ่งรูปร่างหน้าตาสง่าผ่าเผยรูปโฉมไม่ธรรมดาสามัญคือหลี่ซิวเหยาอย่างมิต้องสงสัยแล้ว แม้ว่าหลี่ซิวเหยาจะมองเห็นเซินหยวนแล้ว แต่สีหน้าของเขากลับมิได้มีแววประหลาดใจแม้แต่น้อย ทั้งยังพยักหน้าให้นางเล็กน้อยอย่างสุขุมเยือกเย็น เซินหยวนนิ่งเงียบไม่พูดอะไร ผู้ดูแลเฉินก้าวมาคารวะเซินหยวนเสร็จก็กล่าวแนะนำหลี่ซิวเหยาที่เดินตามหลังมาให้นางรู้จัก นี่คือสหายท่านหนึ่งของบ่าว วันนี้มาคารวะมารดาที่เขาด้านหลังนี้พอดี จึงได้แวะมาเยี่ยมบ่าวขอรับ เซินหยวนรู้ว่าหลี่ซิวเหยาเกิดจากสาวใช้อุ่นเตียงนางหนึ่ง ขณะที่นางแต่งเข้าสกุลหลี่ก็เคยได้ยินว่าสาวใช้อุ่นเตียงนางนั้นป่วยตาย แต่คิดไม่ถึงว่าจะถึงฝังอยู่บนเขาด้านหลังที่ดินนี้ เซินหยวนเงยหน้ามองภูเขาด้านหลังปราดหนึ่ง ภายใต้แสงจันทร์มองเห็นเพียงแมกไม้เขียวชอุ่มเจริญงอกงาม มองเห็นอย่างอื่นไม่ชัด แต่นี่ก็เพียงพอจะอธิบายเรื่องที่ว่าเหตุใดหลี่ซิวเหยาถึงมาปรากฏตัวในสวนหม่อนวันนี้ได้แล้ว แต่ก็เห็นได้ชัดเจนยิ่งว่าหลี่ซิวเหยาไม่ยอมบอกฐานะที่แท้จริงของเขา ให้ผู้ดูแลเฉินรู้ ดังนั้นฝ่ายหลังจึงรู้เพียงว่าเขาแซ่หลี่ ส่วนอย่างอื่นล้วนรู้ไม่ชัด เซินหยวนกับหลี่ซิวเหยาเอง ก็มิได้บอกเรื่องที่ทั้งสองรู้จักกันก่อนแล้ว ให้ผู้ดูแลเฉินกับเหอเซียงรู้อย่างใจตรงกันยิ่ง ต่างฝ่ายต่างเพียงคารวะทักทายกัน อย่างมีพิธีรีตอง จากนั้นผู้ดูแลเฉินก็ยิ้ม พลางเชื้อเชิญเซินหยวนไปนั่งลงริมโต๊ะสี่เหลี่ยมตัวเล็ก คุณหนู สหายท่านนี้ของบ่าวเพิ่งกลับมาจากซานซีเมื่อ2 วันก่อนนำสุราข้าวฟางต้นตำรับของเมืองเฝินหยางมาให้บ่าวด้วย2ไหเมื่อครู่บ่าวก็เพิ่งหั่นขาหมูรมควันทอดมาข้างหนึ่งต้มไก่มาอีกตัวและทอดถั่วลิสงมาอีกจานคุณหนูจะมากินด้วยกันสักหน่อยหรือไม่ขอรับสายตาเซินหยวนมองโต๊ะสี่เหลี่ยมเล็กปราดหนึ่งเห็นว่าบนโต๊ะมีจานชามวางอยู่เต็มและยังมีสุราวางอยู่ไหหนึ่งด้วยอีกทั้งพวกเขาสองคนก็มิได้ใช้จอกดื่มสุราแต่ดื่มจากชามแทนคิดว่าผู้ดูแลเฉินคงเริ่มเมาแล้วไม่เพียงแค่บนหน้าแม้แต่ลำคอก็แดงไปหมดทว่าหลี่ซิวเหยากลับมีสีหน้าเป็นปกติมองแววเมาไม้ไม่ออกสักนิดนับว่าเป็นคนคอแข็งผู้หนึ่งเซินหยวนบอกปฏิเสธ ไม่รบกวนพวกท่านทั้งสองสนทนากันแล้วผู้น้อยขอตัวก่อนพูดพลางยอบตัวคารวะหลี่ซิวเหยาแล้วทำท่าจะหันหลังเดินจากไปผู้ดูแลเฉินยังอยากชวนให้เซินหยวนนั่งลงอีกแต่เหอเสียงที่อยู่ข้างๆรีบพูดว่า ท่านดื่มจนเมาแล้วจริงๆพูดเหลวไหลอะไรออกมายังไม่รีบไปดื่มกับน้องหลี่ต่ออีกรอข้าส่งคุณหนูกลับไปเสร็จแล้วจะมาผัดกับแกล้มให้พวกท่านอีก2 จานเหอเซียงคิดในใจว่าเซินหยวนเป็นคุณหนูตระกูลใหญ่วันนี้ได้พบบุรุษจากภายนอกครั้งแรกจะให้นั่งร่วมโต๊ะเดียวกันได้อย่างไรสามีคนนี้ของนางดื่มมากไปแล้วจริงๆคิดว่าคงไม่รู้ตัวว่าพูดอะไรออกมาบ้างครั้นบ่นผู้ดูแลเฉินเสร็จเหอเซียงก็ถือโคมเดินไปส่งเซินหยวนกลับเรือนเล็กที่อยู่ไม่ไกลกันทั้งยังกล่าวขออภัยนางยิ้มยิ้ม คุณหนูสามีบ่าวเวลาเมามักจะพูดจาเหลวไหลเลื่อนเปื้อนท่านอย่าถือสาเขาเลยนะเจ้าคะเซินหยวนยิ้มบางๆจะถือสาได้อย่างไรท่านไม่ต้องคิดมากรีบกลับไปทำกับแกล้มให้พวกผู้ดูแลเฉินเถอะเหอเซียงได้ยินดังนี้ก็คลี่ยิ้มยอบตัวคารวะเซินหยวนเสร็จนางก็ถือโคมหันหลังเดินกลับไป เมื่อครู่ขณะเซินหยวนหันหลังเดินจากไป สายตาของหลี่ซิวเหยาได้มองตามเงาหลังอรชรอ้อนแอนของนางโดยไม่รู้ตัว ไม่รู้เช่นกันว่าเหตุใดเซินหยวนจึงมักเย็นชาต่อเขาเสมอ อีกทั้งนิสัยของนางในตอนนี้มองผิวเผินดูคล้ายจะเฉยเมยสงบนิ่งอย่างยิ่ง หากแต่เขายังจำได้ว่าในโถงข้างที่วัดในตอนนั้น เขากำลังคุกเข่าร้องไห้เงียบๆอยู่หน้าพระโพธิสัตว์กวนอินองค์เล็กๆองค์หนึ่ง เนื่องจากเสียมารดาไป แล้วนางก็เดินเข้ามาเรียกเขาว่าพี่ชาย ซ้ำยังยื่นผ้าเช็ดหน้าในมือมาให้ และส่งยิ้มสดใสเจิดจ้ามาให้ด้วย ผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นคิดว่าคงเป็นนางปักเองแน่นอน ลวดลายด้านบนปักได้น่าเกลียดยิ่ง ถึงขั้นมองไม่ออกด้วยซ้ำว่าเป็นลายอะไรกันแน่ แต่เวลานั้นพอเขาปัดผ้าเช็ดหน้านางตก ตะคอกอย่างดุร้ายใส่นาง ให้นางไสหัวไป นางก็มิได้ถูกทำให้ตกใจจนร้องไห้ เพียงแต่ถลึงตามองเขากลับอย่างดุร้ายยิ่งกว่า จากนั้นก็เชิดคาง พูดด้วยสีหน้าดื้อรั้น ไสหัวก็ไสหัว เจ้านึกว่าข้าอยากเรียกเจ้าว่าพี่ชาย อยากปลอบเจ้านักหรือ เฮ้ย คนทำดีด้วยยังมาแว้งกัด พูดจบนางก็สะบัดหน้า วิ่งหนีไปด้วยอาการโมโหฮึดฮัด กลายเป็นทำให้เขาอึ้งงันแทน และยังมีสวนหม่อนก่อนหน้านี้อีก นางก็ถลึงตามองเขาอย่างดุร้ายเช่นกัน ซ้ำยังพูดกับเขาอย่างไม่เกรงใจ เหมือนกับนิสัยใจคอในตอนเด็กไม่มีผิด หลี่ซิวเหยาคิดถึงตรงนี้ ก็อดจะยิ้มน้อยๆขึ้นมาไม่ได้ เวลานี้เอง หลี่ซิวเหยาก็ได้ยินผู้ดูแลเฉินยิ้มกริ่ม พลางพูดกับเขาว่า คุณหนูท่านเมื่อครู่ก็คือเจ้าของที่ดินแห่งนี้ ท่านเองก็ได้เห็นแล้วว่ารูปโฉมงดงามจริงๆ ราวกับเป็นคนในภาพวาดอย่างไรอย่างนั้น นิสัยก็ทั้งอ่อนโยน ทั้งเมตตาอารี ชาติตระกูลยิ่งดีเข้าไปใหญ่ สามีที่จะแต่งด้วยในอนาคตจะต้องดีมากแน่นอน หลี่ซิวเหยาขมวดคิ้วยาว เพียงได้ยินคำว่าสามีที่เซินหยวนจะแต่งด้วย ไม่รู้เหตุใด ในใจเขาถึงพลันรู้สึกอึดอัดขึ้นมา พี่เฉิน ท่านเมาแล้ว หลี่ซิวเหยายังคงมีสีหน้าเรียบเฉย แต่คำพูดที่ออกมากลับเย็นชากว่าเมื่อครู่อยู่สองส่วน ผู้ดูแลเฉินหาได้สังเกตเห็นความผิดปกติของหลี่ซิวเหยาไม่ แต่ก็รู้สึกตัวขึ้นมาว่าพูดถึงเจ้านายของตนลับหลังเช่นนี้เป็นเรื่องไม่ดีนัก จึงรีบหัวเราะแล้วเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นกับอีกฝ่ายแทน เดิมทีเซินหยวนยังอยากจะพักในที่ดินอีกสัก2 วัน แต่หนึ่งคือเซินเซียงมีท่าทางหมดความอดทนอย่างเห็นได้ชัด สองคือเซินหยวนคิดไม่ถึงว่าหลี่ซิวเหยาจะรู้จักกับผู้ดูแลเฉิน หากพักอยู่ที่นี่ต่อ เกรงว่าคงต้องได้พบหลี่ซิวเหยาอีก ยังดีที่เซินหยวนตรวจบัญชีที่ควรตรวจดูเสร็จแล้ว งานที่ควรมอบหมายก็มอบหมายเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเดินทางกลับจะดีกว่า ด้วยเหตุนี้เช้าวันถัดมาเซินหยวนจึงให้ชิงเหอไปเรียกเหอเซียงมา เพื่อบอกนางเรื่องที่กลุ่มของตนเองจะเดินทางกลับ หลังกินอาหารกลางวันเสร็จ เหอเซียงย่อมพยายามเหนี่ยวรั้งไว้สุดกำลัง ให้เซินหยวนอยู่เที่ยวเล่นในที่ดินต่ออีก2 วัน แต่เซินหยวนปฏิเสธ เหอเซียงก็หมดปัญญาจะรั้ง ได้แต่รีบไปตระเตรียมสิ่งของที่เซินหยวนสั่งลงมาว่าต้องการนำกลับไปด้วย ผักผลไม้สดใหม่สารพัดชนิด รวมถึงพวกผลไม้ดอง และชาที่เก็บก่อนฤดูฝน ถึงกับกองพะเนินกินพื้นที่ไปครึ่งรถม้า เหอเซียงชี้ถุงผ้าดิบ2 ถุง พลางพูดยิ้มยิ้มกับโต้โค ในถุงนี้ใส่พวกผลอิงเถา ผลซิ่ง และลูกไหนไว้ ในถุงนี้ก็ใส่ผลไม้ดอง ที่น้าเหอเซียงทำเองไว้ ล้วนเป็นของที่คุณหนูสั่งไว้ ว่าจะให้เจ้าโดยเฉพาะ เจ้าดูเถอะว่าคุณหนูดีต่อเจ้ามากเพียงไร โต้โคได้ยินเช่นนี้ แม้บนใบหน้าจะยังมีรอยยิ้ม แต่กลับดูฝืนอยู่เล็กน้อย อีกทั้งในตาก็มีแววลังเลสองจิตสองใจไฉเวยเป็นคนละเอียด สังเกตเห็นท่าทางผิดปกติของโต้โคก็มองนางอึดใจหนึ่ง แต่กลับมิได้พูดอะไร เวลานี้เซินเซียงกำลังเทเหอเถาสองสามลูกออกมาจากในกระเป๋าเล็ก อยากจะกินแต่ก็ขี้เกียจแกะเปลือกเอง ทว่ามู่เหลียนกับชุยเอ๋อล้วนนั่งอยู่ในรถม้าคันหลัง สุดท้ายเซินเซียงจึงทำได้เพียงเก็บเหอเถาไม่กี่ลูกนั้น กลับเข้ากระเป๋าเล็กอย่างเกียจคร้าน เซินหยวนที่อยู่ข้างๆมองเห็นแล้ว ก็ยื่นมือไปหาเซินเซียง เอาเหอเถามาให้พี่ เซินเซียงเพียงแต่นึกว่าอีกฝ่ายอยากจะกินเอง จึงยื่นเหอเถาในมือไปให้ เซินหยวนรับมาไว้ในมือ แล้วก้มหน้าน้อยๆเริ่มแกะเปลือก ก่อนจะวางเมล็ดที่แกะแล้วลงบนผ้าเช็ดหน้าผ้าแพรของตนเอง ครั้นแกะเสร็จทั้งหมด เซินหยวนก็ประคองผ้าเช็ดหน้าแพรยื่นให้เซินเซียง แกะเรียบร้อยหมดแล้ว รีบกินเถอะเสิ่นเซียงกำลังยกมือเปิดม่านหน้าต่าง มองดูทิวทัศน์ด้านนอกด้วยความเบื่อหน่าย ได้ยินเสิ่นหยวนพูด นางก็หันหน้ากลับมามองเสิ่นหยวนด้วยความประหลาดใจ บนหน้าเสิ่นหยวนมีรอยยิ้มบางๆ ดูอบอุ่นอ่อนโยน น่าสนิทชิดใกล้ยิ่ง จากนั้นเสิ่นเซียงก็มองผ้าเช็ดหน้าแพรที่นางประคองไว้บนมือ เป็นสีฟ้าอ่อน ตรงมุมหนึ่งปักลายกล้วยไม้ไว้พุ่มหนึ่ง วิจิตรประณีตยิ่งนัก ส่วนมือที่ประคองผ้าเช็ดหน้าแพรอยู่ ก็ขาวผ่องอ่อนนุ่ม นิ้วเรียวบางราวกับลำเทียน เดิมทีเสิ่นเซียงนึกว่าเสิ่นหยวนขอเหอเถาเหล่านั้นไปแกะ เพราะนางจะกินเอง คิดไม่ถึงว่านางถึงกับแกะให้ตนกิน มีใครไม่รักมือตนเองบ้างเล่า เรื่องอย่างแกะเปลือกเหอเถา แม้แต่หัวหน้าสาวใช้ที่ฐานะสูงหน่อย ก็ยังไม่ยินดีจะทำเลย ด้วยรังเกียจว่าจะทำให้มือบาดเจ็บ มีแต่จะส่งต่อให้สาวใช้เล็กๆทำ หากแต่เซินหยวนถึงกับเซินเซียงรับเมล็ดเหอเถาเหล่านั้นมา ไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจกลับตื้นตันยิ่ง นางหลุบตาลงกินเงียบๆ ก่อนได้ยินเซินหยวนเอ่ยถามขึ้น ด้วยเสียงอ่อนโยน ยังอยากกินอีกหรือไม่ ถ้ายังอยากกินอีก ก็ส่งเหอเถาที่เหลือในกระเป๋ามาให้พี่ พี่จะแกะให้ เซินเซียงส่ายหน้า ไม่เป็นไร เซินหยวนจึงไม่ได้ยืนกราน เพียงแต่กล่าวว่า หากอีกเดี๋ยวเจ้าอยากกินอีก ก็บอกพี่มาได้เลย ลมแรงยิ่งนัก พัดจนม่านหน้าต่างรถม้าผุบเข้ามาด้านใน เซินหยวนเห็นแล้วก็เกี่ยวม่านเข้ากับตะขอทองแดงอันเล็กที่ด้านข้าง ขณะตื่นมาตอนเช้า ท้องฟ้ายังปลอดโปร่งแจ่มใส และมีแดดส่องอยู่แท้ๆ แต่ยามนี้ไม่เพียงไม่เห็นดวงอาทิตย์แล้ว แม้แต่บนท้องฟ้าก็ยังเต็มไปด้วยชั้นเมฆสีเทาคล้อยต่ำ ไม่รู้ว่าจะมีฝนตกหรือไม่ทว่ายังอยู่ห่างจากเมืองหลวงอีกตั้งไกล เซินหยวนกำลังคิดเรื่องนี้ในใจ ก็พลันได้ยินเสียงเซินเซียงดังขึ้นเบาๆ พี่ใหญ่ ท่านดีต่อข้ามากจริงๆ ที่แล้วมาล้วนเป็นข้าผิดเอง ไม่ควรไปฟังเรื่องที่พวกพี่หญิงรองกับเฝิงมามาพูด จนในใจมีอคติต่อท่าน คิดแต่ว่าในใจท่านแอบซ่อนเจตนาร้าย คอยสร้างความลำบากให้ท่านสารพัด เซินหยวนคิดไม่ถึงว่าเซินเซียงจะพูดเช่นนี้กับตนเอง จึงหันหน้าไปมองอีกฝ่ายด้วยความตกตะลึง ครั้นได้สติกลับมา ในใจก็อดจะรู้สึกตื้นตันไม่ได้ เซินหยวนจับมือเซินเซียง พูดพลางยิ้มน้อยๆ พวกเราเป็นพี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน พูดถ้อยคำเกรงอกเกรงใจพวกนี้ไปใหญ่ ขอเพียงในใจเจ้ารู้ว่าพี่เจตนาดี ก็ดีกว่าอะไรทั้งหมดแล้วเซินเซียงพลิกมือมากุมมือเซินหยวนไว้ เงยหน้ามองนาง ในดวงตาถึงกับมีน้ำตาคลอ พี่หญิงใหญ่ ที่แล้วมาข้าหูเบาเชื่อคำพูดของเฝิงมามา ในใจคิดแต่ว่าในบ้านนี้ไม่มีใครห่วงใยข้าเลยสักคน แม้แต่ท่านแม่เองก็ แต่ช่วงที่ผ่านมาเฝิงมามาไม่อยู่ข้างกายข้า ข้านึกถึงเรื่องที่ผ่านมา นึกถึงคำพูดที่ท่านพูดกับข้า พี่หญิงใหญ่ ข้าผิดไปแล้ว เวลานั้นท่านแม่ป่วยหนัก ข้ายังจะแง่งอนไม่ไปเยี่ยมนาง ถึงขั้นว่าบางครั้งยังพูดอะไรที่ทำให้นางเสียใจด้วย แม้แต่พบหน้าครั้งสุดท้ายข้าก็ยังไม่ไปพบท่านแม่ ข้าอกตัญญูจริงๆ ในใจท่านแม่จะตำหนิข้าหรือไม่ พูดพลางเสียงร้องไห้ของเซินเซียงก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ เซินหยวนฟังแล้วในใจรู้สึกฝาดเฟือน นางยกมือโอบเซินเซียงเข้ามาในอ้อมกอดเบาๆ ปลอบโยนเซินเซียงเสียงนุ่ม หากท่านแม่ได้ทราบว่าตอนนี้เจ้าสามารถคิดได้เช่นนี้ นางจะต้องดีใจมากแน่นอน และไม่คิดตำหนิเจ้าหรอก เซินเซียงร้องไห้จนพูดอะไรไม่ออก เซินหยวนได้แต่พูดปลอบเสียงนุ่มต่อไปอีกว่า ขอเพียงพวกเราสามพี่น้องมีชีวิตอยู่อย่างดี ท่านแม่ก็จะดีใจมาก เซียงเอ๋อ พวกเราสามคนจะต้องมีชีวิตที่ดีให้ได้ พูดถึงตอนสุดท้าย เสียงของเซินหยวนก็ค่อยๆสะอึกสะอื้นขึ้นมาเช่นกัน เมฆสีเทากลางท้องฟ้าหนาขึ้นทุกที และก็คล้อยต่ำลงมาทุกทีเช่นกัน ทันใดนั้น ลมเย็นหอบหนึ่งก็พัดมา ฝนก็เริ่มตกลงมาด้วย
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ